เอาละฮะกาสวัสดีทุกท่านทุกท่านด้วยนะครับผม
ไม่ลิขสิทธิ์
ไม่มีแล้วก็เล่นแต่ถ้าโดนมันก็เรียบร้อยนะ
ถ้าติดนะไอสัตว์ มันติดนะ โอเคจากเกมนี้
ติดไปมันมึงไม่มึงก็ไม่เป็นไรอยู่ดีอะ
อยู่กับการแข่งบัดดี้ไฟท์
เด็กใหม่
ศึกระหว่างสตาร์กับดาร์กเนตนะผมทันคู่แสงกับทันคู่มืดนะครับผมนะ
ไอ้เชี่ยมืด
ทันคู่มืดกับเทพทันคู่แสงเล่นโดยเทพไทยคุงนะครับผมนะเสียงหลง
ไอ้เชี่ยมืด เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลย
เสียงหลงจากคลิปที่แล้วนะครับผมนะ
ตอนนี้เจ็บคอไม่มีเสียงจะไปหลงอะ
ก็ไอ้เหี้ยอาทิตย์หนึ่งแล้วเจ็บคออยู่แล้วก็
ชายผู้ลงอาทิตย์ผู้ชายผู้ลงคลิปอะหลายอาทิตย์หลายอาทิตย์ตอนหนึ่งคลิป
เอซิรอสผู้แจกวาร์ปนะครับผมนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยระหว่างทาสุคุมืดกับทาสุคุแสงนะครับผมนะ
ไอ้เชี่ยนั่นเรื่องคนแรก
จะเริ่มคุณเอซิรอสเริ่มคนแรกนะผมจะรู้จะมาดูกันว่าเอซิรอสแสงหรือเอซิรอสมืดจะเก่งกว่านะผม
มา โอเรวาเทิร์น รอ
ไม่ใช่เอซิรอสแสงเอซิรอสมืดทาสุคุแสงทาสุคุมืด
เอซิลแสนเอซิลชาร์จแอนรอ
ไอ้เหี้ยนั่นมันฟูไอ้กูเกรดไม่พอ กูขาดเกรด
มันจะเอียงๆหน่อยครับผมนะก็กล้องมันเห็นแค่เนี้ย
จัดมาดิเบิ่มเบิ่มๆมานะ
คือลือเด้อ
กล้องมันเอียงๆหน่อยแล้วผมนะช่างมันเถอะดูได้ใช่ไหม
บัง
สัตว์ ตอนนี้คุณไอซอนเริ่มมันด้วยการคอมอนเตอร์หนึ่งใบแล้วผม
ยอกยอก
สองคิ
แล้วก็สองคีปไปแล้วก็แพ้เลยนะ
อื้อเหลือแปดดอ
ใช่ใช่ใช่
ฮาร์ดแอนด์ดอกูได้รับความฟินแล้วตอนนี้เกต
ลิกาเซต
หนึ่งหน่วยเหลือเจ็ด
ไอ้นายลิกาเซต
ลิขสิทธิ์เดี๋ยวก็รวยอ่ะ
เทซาริน
ลิขสิทธิ์เดี๋ยวมึงก็รวยแหละ
ก็ห่างหายไปนานเลยจากคลิปแข่งบัดดี้ไฟท์แล้วผมนะ แล้วก็ห่างหายกันไปนานเลยการลงคลิปช่วงนี้ครับผมนะ <laughs> คลิปช่วงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรจะลงอ่ะไม่ได้เข้ามาเล่นกันเท่าไหร่เดี๋ยวหยุดหยุดสี่วันใช่ไหมผมมาวันเดียวที่เหลือไม่มาเลย ลงคลิปอยู่บ้านเนี่ยครับผมเดี๋ยว
อืม
แย่กว่าเกรดไม่พอ
เอ้อนอนรอแล้วกัน ช่วงนี้เป็นเหี้ยอะไรอยากนอนอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
มันจะมีการคอมเมนต์กับเกมมึงไว้นาย
นายน่ะก็เป็นได้นะ
นาย
พี่เสดิร์ดน่ะ
มันจะมีคอมเมนต์กับเกมเกมด้วยเลย
ชาร์จแอนด์รอ
นายน่ะ ก็เป็นได้นะ พี่เสดิร์ดน่ะ
จ่ายหนึ่งเกตคอ
พอแล้วผมตัวเหี้ยมันก็รู้กระจอก
ทันเดอร์สตาร์เบรกเลส
มูฟด้วยแท็กโซกาดว้าว
ตีนตีน
หนึ่งเกต
แสดงว่าเป็นสแตนประเภทเดียวกับ เอาคอซอสดะเอาคอซอสของฉันเลยสิ
แฟนบอลไงนายน่ะ ก็เป็นฮีโร่ได้นะ
นายน่ะ ก็เป็นพีเสดิร์ดได้นะ จีหอยสแมัชโดนจีหอยสแมัชกูแน่
คอส ใน ไม่ต้องคอสหรอกสองคิ
อาเฮือจากสิบเหลือแปด
หนึ่งคิ
อาเฮือ
เข้าโซ ดอกเข้าโซ
จากแปดเหลือเจ็ด
ทุกครั้งที่ตีดอกเข้าโซ
เข้าโซ
อ้าวเข้าอีกใบหนึ่งใช่เข้าโซสามใบยิงสองหน่วยมั้งถ้าจำไม่เฮ้ยส
สามใบสองใบก็พอ
สองใบยิงสามหน่วย
สองคิ นำหนึ่งใบเข้าสู่โซได้หนึ่งเกตจัวหนึ่ง
เทพถ้ามึงคอถ้ามึงคอนะมึงจะถอดสองใบยิงสี่หกหน่วยเลยเทพ
ก็จะยิงกูสามใช่ไหมล่ะ ก็จะยิงกูสามใช่ไหมล่ะ
ยิงกูสาม
แล้วก็จะยิงกูสามใช่ไหมล่ะ
แล้วมึงก็จะเหลือเท่าไหร่
เทพฟังก่อน ถ้ามึงถ้ามึงคอสนะมึงจะถอดสองใบยิงสามหน่วยเลยนะ
ถ้ายิงถ้ายิงกูสามกูจะเหลือสองหน่วย
กูเล่นพลาดเปล่า
ไป
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เหลือสี่หน่วย เพราะกูเหลือเจ็ด
ยิงมันดิ
จบกันแค่นี้แหละถถอดโซ ไปเข้าสู่โซถอดโซ ยิงสองไปยิงสามหน่วย
อืมเหลือสี่
final phase จ่ายสาม gauge radiant
จริงจัง เจโนไซ
เจโนไซ
ยิงยิงตาม drop
มีเท่าไหร่
สอง
กูมีเจ็ดหน่วย
Jesus
เอ้ย
Jesus กังฟลู
นะครับผมแล้วก็ใส่คลิปช่องกดไลค์
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยอีกนายสองในสามเออสองในสาม
ว่าใครสั่นเลยเมื่อกี้ โอ้ย ตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ถ้าถ้ามึงถ้าเกิดมึงคอร์สนะอีกรอบมึงยิงได้อีกสองหน่วยนะเนี่ยยิงได้อีกสามหน่วย
ใช่ ใช่ใช่
อะไรกันเนี่ยสองในเดินเลย one turn kill หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
มันคิวมัน
one turn kill ออกมาสองในสามผมตอนแรกจะเก่งแค่รอบเดียวไงเออคิด
จัดมาดิ
กะกะไว้แล้วว่ามันน่าจะนานจะแต่กูจบคลิปกัน แต่ไม่ใช่แล้ว
เด็กแสงแล้วนะจัดมาดิ
นายลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์
เพลงประกอบ
เพลงประกอบไม่มีลิขสิทธิ์
ไอ้เฮียนี่ก็จะบอกลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อย่างเดียวเลย
อ่าสองในสามผมนะกูเทศนารอบนึงแล้ว
ไอ้เฮียเดี๋ยวกูเปิดคลิปให้สื่อแม่งเลยลิขสิทธิ์แม่งแรงชิบหาย
เป็นคอมโบที่น่ากลัวจริง
โดนคลิปกูโดนแบนในบางประเทศด้วยไอ้เฮียเปิดเพลงคลิปให้สื่ออะไปเปิดเพลงยายบานี่กูโดนแบนในบางประเทศเลยขออีกทีดิ จัดมาดิ
จัดมาดิ เอาแบบเบิ่มๆมาเลยเหรอ
นี่มึงจะตัด นี่มึงจะแบบเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนฉากนั่นเหี้ยชิบหายเลยเอาเอาเอาที่ใส่กล้องมาแล้วก็ปิด แล้วก็เปิด
อ๋อตอนนี้ฉันคงทำมันคิวแกไม่ได้แล้วแหละ
ฉันว่าแกจะเป็นฝ่ายที่โดนมากกว่านะ
ไม่เดี๋ยวตายแล้วไอ้นายเริ่มก่อนไง
อือ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วกู
ว้า ว้า
เรียบร้อยแล้วกูดอ
วารีมึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่ตาเนี้ย วรี
อ่าเจ็บมาอยู่ฝั่งนั้น
ตานี้มึงโดนกูแน่วรี
ว้าว
ถ้าเบสมาจะฮากว่านี้หมายที่ที่แล้วคุณเบสกับคุณโฟมว่าวันนี้เขาไม่น่าจะมานะครับผมตอนแรกนัดกันไว้มาวันเสาร์แต่ไอ้เฮียนี่มันเห่ลี่ยมเตอร์
มึงโดนกูแน ยูกิเอ๋ย
โอเค
มึงโดนกูแน่ยูกิเอ๋ย
วันนี้เรามาสุกร์มาเล่นบอลจะเล่นวันเสาร์แต่ว่าไม่มาเล่นวันศุกร์นะผมคุณเทพกับบันแม่เขานะผมเนี่ย
ไหนมึง ขอ turn เดียวยิงกูสี่หน่วยได้ไหม
ไม่ แรงไป
ขอ turn เดียวยิงสี่หน่วยเลย
กูทำไม่ได้
จัดมาดิจะได้จั่วอีกสองใบ
จัดมาเด้
จัดมาดิ
อาบิซิมโฟนีเหรอน่าเนี่ย <laughs> ชาถูกด้วย กูเล่นการ์ดมากูรู้การ์ดทุกใบอะบอกเลย
เช็คกูยังเออเออคอมโบ
ขอ turn เดียวยิงสี่เลย จัดมาดิ
ไม่หาหลอกใจหนึ่งเกต
เอาละแจ็ค over turn นะผมอะ
ประกาศชื่อการ์ดห้ามใช้สินะ
ฮะ
ประกาศชื่อการ์ดห้ามใช้สินะ
อะไร overturn เนี่ยนะ
โอเวอร์ก็ over turn ห้ามใช้การที่กำลังใช้งาน
ใช่
เรียกชื่อให้ถูกด้วย ต้องเรียกชื่อให้ถูกด้วยไหม
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
แล้วกูมันไม่เป็นไรไม่ขนาดนั้นก็ได้
ก็สายไม่ต้องเป็นไรไม่ต้องแปลกใจครับผม
สองเย
อะเออเฮ้ยทำไมไม่สีเฮียโอ้โหอะไรวะได้แค่นี้เองเหรอ
บอยละ บอย
แค่นี้เองเหรอ
เหลือแปด โร
ถ้าแกไม่มีถ้าแกไม่มีเดวิออสอะแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกมันจะจะกด overturn ใส่เดวิออสแกเดี๋ยวนี้แหละ
อะ ฉันมีหลายร่างนะบนมือมึงคิดว่าบนมือกูมีกี่ร่างอะ
เชียละ
<laughs> Charge and draw เซตจงลายกลางนั้นเมื่อกายแห่งข้า
เว้ย
อย่าจงจงทำรายการนั้นเพื่อไกลแห่งข้า
โอ้ข้างก้างนั้นเมื่อกายแห่งข้า จะเอาดิมิออสตัวไหนดี จะเอาตัวไหนดี
มีมี มีให้เลือดหลายเซตหลายรูปร่างหลายราคาออนไหนดีครับหลายคิติคอน
เฮ้ยถึงมึงคอมาแล้วกูก็กด overturn ได้แต่กูจะแต่กูต้องกดให้ถูกเพราะถ้าเกิดกดผิดตัวก็ชิบหาย
เอาตัวไหนอะ อยากได้ตัวไหนอะ
เออ เออยังยังไม่ยังไม่กดดีกว่ายังไม่กดดีกว่า
หืมไม่กดอะแน่ใจนะ
แน่ใจนะ ระวังระวังหายออกจากสนามนะ
แน่ใจเหรอ มึงเนี่ยหายเลยนะ
ระวังหายออกจากสนามนะ
เดี๋ยวก็มีตัวสำรองนะไม่เป็นไรหรอก
มีแต่แค่ใบเดียวนี่
เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวจะชุบชีวิตเข้ามาจาก drop อะเคยเห็นปะ ถึงมันหายไปตอนนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวจะชุบชีวิตขึ้นมา
ก็คือถ้าประกาศชื่อการ์ดห้ามใช้แล้ว
drop
ก็คือกูจ่ายคอคอร์สไปแล้วมึงก็จ่ายนั่นใช่ไหม
ก็ต้องจ่ายไปจ่ายไปเลย แล้วก็ห้ามใช้ด้วย
จ่ายไปเลย ใช่แล้วก็ห้ามใช้ใน turn นั้น
อืม
ใช่เหรอวะ คุณผู้ชมครับ
กลับขึ้นมือใช่ไหม
คุณผู้ชมรู้สเกลยังไงบอกกันด้วย
กลับขึ้นมือ
จ่ายจ่ายไปเลยจ่ายไปเลย
นะผมนะ
จ่ายไปแล้วกลับขึ้นมือ
น่าจะกลับขึ้นมือแล้วนะ
แต่กูรู้บอกว่าไม่ ถ้าเกิดกูรู้มาคอมเมนต์บอกไม่ใช่จะหาให้พวกมึงดูเลยสัส
ไม่เกรดจ่ายไปแล้วกูไปดูมาแล้วจากวีจีมันหายไปเลยเกรดที่จ่ายไปแล้ว
แชมป์ไงแชมป์มาบอกไง
ตีไปสิเดี๋ยวกูจะชุบขึ้นมาเองหนึ่งเคเหลือเหลือเท่าไหร่วะโดนตีไปยังยัง
หนึ่งขี้ อืม
เก้าเหี้ยตัวรถเกียรกู
เข้าเหรอดูดีๆ
อ้าวอ้าวอ้าว
เข้าเหรอ
เหี้ยนี่เหลี่ยมไม่ไหว
หนึ่งขี้
เออแปด
ทำลายแล้วหนึ่งหน่วยเป็นเก้าหนึ่งเจ็ดแตนตีสองเกตสองเกสเตอร์
เหี้ย
สองขี้
เจ็ดหก
จบเทิร์น
รอ
Final ดีนะ ไม่มี final เหรอเพื่อน
จัดมาดิเบิ่มเบิ่มมานะจัดมาดิ
ลอยนะแต่นะ ถ้าเกิดมันชนะจะหายดูเลยบึ้มบึ้มมือนะ
ไม่หรอก
ดูเกรดซะด้วย ดูเกรดด้วย ขอเร็วหกได้ไหมขอแบบเบิ่มเบิ่มอะ
กันดอก งามไส้แล้วไง
โอ้โห
งามไส้แล้วไง
การป้องกันยังปั๊มเกรดอีกต่างหาก <laughs> สุดยอดจริง ๆ มันปั๊มเกรดทุกรูปแบบจริง turn เดียวเล่นไปแม่ง เล่นไปแม่งกี่เกรดแล้ววะเนี่ยหกเกรดแล้ว
จับใส่ท่าเอเลยสัตว์ attitude adjustment เหรอ ใครดูมวยปั้มรู้จักดีไหม
ขอดูก่อน
ช่วงนี้ผมติดมากเลยมวยปั้มโป๊กจับขึ้นมาแล้วก็โปโตบอม โกลเด้นบ็อกขั้นที่หนึ่งเออ
โกลเด้นวิน
โกลเด้น
จะใช้กับใบไหนดีอะการ์ดห้ามใช้การ์ดประกาศชื่อการ์ดห้ามใช้ใช่ไหม
ทำอะไรครับคุณเต้
Genocide ก็มี Distortion ก็มี เออหรือจะหรือจะห้ามใช้ดีเมออสดีนะ
ดูดูหน้าคุณเทพด้วยผมดูดูหน้าคุณเทพนะ
ขอจัดมาดิ
โดนโดนโดนกดดันเหรอโดนกดดัน
เลือกสักใบ จัดมาดิ เลือกสักใบ
คอสไนท์
พี่ลุงโซมึงเยอะเหรอ
เอ้ยคอสไนท์แล้วมีพลังเลยว่ะ
เก้า จัดมาดิเบิ่มๆมาเนาะ
ตีเดมิออส
เดเมออสเนี่ยเหรอ
อืม
อืมหนึ่ง gauge หนึ่ง gauge รีบเจ็ด
เดือน
ลี
gauge แล้ว
่
เกตให้กูได้สามเกตเองพี่น้อง
กูเจ็ด gauge แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
สามเกตไล่ดิทอชันเอ้ย
ขอกันขอได้นี่กันนะใจหนึ่งเกตแล้วหนึ่งหน่วยจาก
เรเดียนนะนะ
อ่าจากหกเหลือห้ายกเลิกเวทมนต์ที่มึงกำลังไล่
ไล่ไปแล้ว
มัน
ก็ไล่ไปแล้วไง
ไล่ไปแล้ว
ก็ไม่มันไม่บอกว่ากำลังไล่บอกว่าที่ไล่ไปแล้ว
อ่ะ
ที่ไล่ไปแล้วก็ได้ ก็หายไปซะดีพอสมึงอะเลิกการไล่หายไปซะ
ยกเลิก
ทุกเรื่องการไล่นะก็ขึ้นมือไง
ขึ้นมือ
อืม
แล้วเกตมันก็กลับลงดรอปไปเลยกลับใต้กองไปด้วยใต้กอง
จบแล้วแล้ว
ใต้กองกองก็ไม่ได้
เอิน
เทิร์นงั้นเหรอหึ
แล้วจะมีอุปกรณ์กันเหนียวอีกเพียบ
ดอ คิดจะข่มกูเหรอคิดจะข่มกูเหรอฮะ
แอสเตอร์ที่อยู่ใน drop แล้ว
คิดจะข่มกูเหรอฮะกูเหลือเท่าไหร่นะนาย
เออหกมั้งไม่รู้ไม่ได้นับ
เหลืออยู่เก้าเหลืออยู่เก้านะว่าไม่ได้ตีกูนี่หว่า
อืม
อืม จัดมาดิ
เบิ่มไปเลยแหละ
เดี๋ยวการช้าโคตรผิดหมายเลยน่า
เพื่ออะไร
บูรี
อุรี
ถ้ามึงประกาศให้ไม่ให้กูใช้เดมิออสอ่ะ มึงจะโดน Genocide แต่ Genocide ก็ยังมีนะ เอาอะไรดีอ่ะ จะเลือกอันไหนดีอ่ะเทพ
อันไหนดีล่ะ
ไม่กูเหลือห้า เหลือตั้งห้า
เรื่องห้าเจอดีว่าก็ล่วงนะ
กดใส่แม่งเลยสัส
โอเวอร์เธอ
บัดดี้กิฟต์จ่ายจ่ายสองกูจ่ายสอง จากจากเก้าเหลือเท่าไหร่วะ จาก
เก้า
เจ็ด
เก้าเหลือเจ็ด
ก็ลบส่วนเป็นเจ็ดบวกบัดดี้กีเป็นแปด
บวกอีกหนึ่งเป็นแปดก็ถือว่ายังไม่เสียเฮียเลยเลย
ใส่หน้า กดใส่หน้ามัน
ไม่เสียเฮีย
เอาตีมันแล้วหนึ่งขี้
หนึ่งขี้ไป
กันดีกว่ากูว่ามันมีอะไรแปลกๆเป็นห้า
อ่ะ
เอาเลยนาย
จบ
ห้าเฮียเออ เป็นหกเป็นหก
จบ turn จบ turn
รอ
ทำไมไม่ใช้ละนาย
เออลองมันใช้ไม้ตายเลย
หนึ่งสองสาม
ลองมันใช้ไม้ตายเลย
นี่จะสวนกับยันวันนี้กันเหรออย่างเร็วไป
เดียวผู้นี้กันเหรอ
ศึกมันช่างดูเดือดเลือดพล่าน
ฉันจะชาร์จอะไรดี ชาร์จแอนดรอ
จบแล้ว over turn มึงเนี่ยมึงโดนกระหน่ำ summer sale แน่ มึงโดนกระหน่ำ summer sale แน่มึง
ตัดฉากครับผม
เฮ้ยเทพเผาแบงค์อยู่ที่บ้านใช่ไหม
อืม
ทำไมศาลานี้เขาไม่ติดปลั๊กเลยวะ
ก็นั่นสินะ
เป็นไรเนี่ยนะ
เอาแกสเตอร์คอทับ
นอนนั่งมา
แกสเตอร์คอทับ
เจ็บปะ
ไม่เจ็บ
นี่มันบวมอะไรเนี่ยวะนี่ดูแผลคุณนายนะผม
มันจะแผลมันก็แค่บวมเลย
เออมันบวมอืม
แต่มานี่เบิ่มๆมันอ่ะ ก็คือเคาน์เตอร์ก็คือกูไล่สวนกลับไม่ได้นะใช่ไหม
ส่วนไม่ได้แล้ว แต่กูไม่แต่กูไม่มีเกรดพอไล่ไม่ตายว่ะ
อ๋อ
กูเพิ่งเห็นเนี่ยกู
สามที
เหลือห้า
สองที
เหลือสาม
จบเทิร์น
ว้าวเหลือสามเหลือสามแล้วโดรไม่ชาร์จเลยแล้วกันนะ จ่ายหนึ่ง gauge อบิซิโฟนี่ตัวสอง
โอ้ไอ้ห่าหยีนายเอามาดูดิ
Jesus Jesus กังฟ
Jesus Christ
ู Jesus กังฟู
เล่นพลาดว่ะชาร์จการป้องกันไปซะแล้ว
ถึงมึงป้องกันมึงก็ไม่รอด
อาจจะรอดก็ได้นะแล้วมันก็ได้ไม่ตายไม่ได้ ถ้าเกิดไอ้เฮียนี่ยังอยู่
จ่ายอีกสอง จากสามเหลือหนึ่งจัดมาดิเบิ่มเบิ่มมานะขอแบบเบิ่มเบิ่มมานะคือลือนั่นน่ะ อะไรกัน
แจ็คได้รับมูฟ
แจ็คไนท์ได้รับได้รับ move นั่นเหรอฮึมแจ็คไนท์ได้รับ move อย่างนั้นเหรอ
จะเข้าสู่ช่วง Attack Phase เลยไหม
ไม่ต้องกลัวนายกลัวอะไร
ไม่กลัวอยู่แล้วโว้ย ปล่อยแม่งหน้าจอดับช่างแม่ง
แยกไหนบวกตามโซใช่ไหมอันนี้
หน้าจอดับช่างแม่งไปเลย
อันนี้กลายเป็น อันนี้กลายเป็นเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
นี่เข้า นี่ก็เจ็ดพัน
เจ็ดพันก็เข้าตัวเดียวอะ
แอทแทกเฟสแล้ว
ไอ้แกเฟดมาแล้ว
เอาได้เฟสแล้วใช่ไหม
ตีหนึ่งที
move ดีกว่า ไม่เข้า
ยินดาเมดาเมตีทำลายกูได้รับหนึ่งหน่วยเป็นสองหนึ่งเกต เข้าสู่โซล ตีเพเดเทสสองคี
เออกูเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่
Final Phase
เหลือเท่าไหร่แล้วเพื่อน
หนึ่งขอดูก่อน
เหลือเท่าไหร่แล้วเพื่อน
สองห้า
จับห้า
ห้าพ่อมึง
ห้าเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เหลือสี่ใช่ปะล่ะไล่ไล่การป้องกันเป็นห้า
ไม่ ตอนแรกคุณเหลือห้าไล่ก็ประกันเป็นหก
ก็โดนไปสองที่ไง
ก็เหลือสี่
Final
อ้าว
Distortion Punisher
เว้ยยาประกันประกันทำสุดตีนเลยวะ
ไม่ไม่ไม่ดีไม่ดีกันเนี่ย
ไม่ดีก็เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ดีก็ไฟอ่ะ
คือมึงควรจะเลือกการ์ดประกาศการห้ามใช้ให้ถูกต้อ้งเลย
เอ ย ไม่กูชาร์จกูชาร์จตัวไปเร็วคิดว่าคงจะปิดมึงได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
แต่กูลืมไปว่าเกรดไม่พอ
เดี๋ยวเราไปไหน
เพราะฉะนั้นเลือก เพราะฉะนั้นควรจะประกาศการห้ามใช้ให้ถูกต้องก่อนด้วย
การนรกอ่ะ
คิดให้ดีๆนะ คิดให้ดีๆนะมันน่ากลัวหลายใบด้วย
อยู่คนละฝั่งอยู่อยู่คนละฝั่งกันด้วยนะดูดาบดาบนี่ดาบนี่
น่ากลัวหลายใบด้วยไอ้เหี้ย
ดาบดาบดาบขาวดาบดำนะผมนะอ่ะ
น่ากลัวหลายใบซะด้วย
เดลิกไม่น่าขายมันเลยเดี๋ยว
อืม
เสมอ
ปักเซียนแล้วปักเซียน
กาเล็กเซียน กาเล็กเซียน
ไอ้เชี่ยเด็กแม่งก็ไม่มีใช้สามเลยไอ้สัตว์อะไรวะ
Jesus Jesus why อะ
อีสโกฟู
Jesus
เชี่ยนี่ดอ โอ้ย ชาร์จแอนด์ดรอโอ้ย
ไม่ลิขสิทธิ์
เสียงสารจริงๆ
เฮ้ยมึงไม่ มึงไม่เอาคลิปใช่ไหมจะได้ลบ
เอาดิ มึงไม่ส่งให้กูวะ
คลิปอะไรอะ
ก็มึงไม่เตือนอ่ะ
คลิปอะไรอะ
คลิปเฮี้ยนี่มันร้องอ่ะ
เอามาทำอะไรอะ
มันจะเอาไปลงช่องอยู่
เพื่อ
เมื่อคลิปมันติดเหลืองแล้วยังเอาไปลงช่องอีก
จากลง
มันจะได้ติดเหลืองจากเขียวเป็นเหลืองไงจากเขียวเป็นเหลืองไงใช่ไหม
จะได้ติดเหลืองเลย
อืมใช้นี่ดักคุณนวลจากไหน
เพื่อ อ่าอีกแยะ
มันมาบ่อยยังเลย
เอาการ์ดอะไรดีล่ะทีเนี้ยเอาการ์ดอะไรดีล่ะนายมึงก็เห็นเลยใช่ไหมว่าบนมือกูมีอะไรเนี่ย
ลบ
เพลงนี้มันเจ๋งจริงฟังเถอะ
เหี้ยลงตัว
สองขี
เออเหลือแปดทำไมไม่สี่คีย์วะ
เกิน สิบขีได้ก็ดีดิสัตว์
No
นี่ก็แบบเปิดสักสิบขีไปเลยอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย just and roll ว้าว ว้าว Jesus
จะใช้ไปเลยโอ้โห
บวกสามพัน ตอนนี้มี power ทั้งหมดเก้าพันละเจอเล็กเซียนมึงเนี่ย ไปไกลๆส้นตีนเลย ตีมึงอีกสองขี้ไปดิ
เจกสระเจซาโตเจซาเนียนมองสิ
แปด ได้โปรโตบาเลีย
จัดมาดิ
ดอ
จบเทิร์น
ขำกันทวน
เจอเล็กเซียนมึงเนี่ย
ดอ คอ
ยินอีกแล้วอ่ะ
แอสเตอร์ไม่ต้องจ่ายเกียรติ
จัดมาดิ
คอสไน
จัดมาดิ
บับเบิ้มไปเลยล่ะ ทำการคอเซียนรับไปซะตีแม่งสามคลิปติคอน
อ่ะเฮือเหลือห้า
สองคลิปติคอน
เหลือสามจบเถอะรอ
เชี่ยไม่ตายมามึงตายแล้ว เอ้ยทำไมกันนะทำไมตอนฉันถึงยังไม่มา
ผ่าน ช้าดิมันนะ
นึกว่าเวลาที่ฉันต้องการนายถึงไม่มาหาฉัน
มึงลองใช้ดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้น
ชายดิ้งและเรเดียนกูก็ไม่ตายเดียว
ฮึ
ไม่ มันมันสวนมันสวนไม่ได้
เฮ้
กูมีแอสเตอร์ มันสวนไม่ได้
เฮ้หน้าขันจริงๆ ขันกระมังหม้อจัสแอนโดรจ่ายหนึ่งเกตไล่อบิสซิมโฟนี
อืมโอ้ย
ตัวสอง
ขออนุญาตนะครับผมเพื่อมือเปื้อนเลือดด้วยสัส
ไอ้เหี้ย
ชายผู้มือเปื้อนเลือด
ถ้ามันยังมีโซอยู่มันน่าจะไม่โดนเนาะใช่ไหมหรือว่ามันไม่จำเป็นต้องมีโซแค่มันอยู่ในสนาม
จ่ายสอง
ถ้ามันอยู่ในถ้ามันอยู่ในสนาม
ไล่น้ำลายหนึ่งใบ ได้รับกูได้รับหนึ่งหน่วย จากสามเป็นสี่
อืม
ค้นหาหนึ่งใบขึ้นมือ
อืม
ก็ถามว่าเลือดไปโดนอะไรมา แกสิว
ดูกู standby อย่างหล่อเท่แล้วเนี่ย
เจแล็กเซียนสามารถถูกทำลายจากความสามารถได้หรือไม่
ได้
ได้แต่กระเซียนพ่อมึงแอสเตอร์ไอ้สัสไม่ไม่ถูกทำร้ายถ้ามันมีโซ XD XD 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 D
จัดมาดิอืมจัดมาเลย <laughs> บ่มบ่มหมดอ่ะบ่มบ่มหมดนะ
อยากรู้ว่าแอดเจอร์ตีตีหกครั้งจะเกิดอะไรขึ้น
อืมก็ก็หายไง
ก็หาย ก็หายไง
ก็หายไงก็หายไง
ก็หายไงเออ
แต่มันก็ยังคลาสสิกดีนะ
ทำไมอ่ะ มือเปื้อนเลือดจับการ์ดแป๊บ จะได้หาย
จ่ายสองหน่วย จากสี่หรือสองมาที่กิฟต์สามไม่ต้องคิดมากเลย ขอเพนเทตแล้วกันนะ
แล้วถ้ากูจะไม่ move อะ
ก็ไม่มูฟก็ต้องโดนอยู่ดีนี่มันก็ต้องเจ็บอยู่ดีนะ
อืม
ไม่มูฟก็ต้องเจ็บอยู่ดีนะ
แล้วถ้าเกิดไม่มูแล้วป้องกันล่ะ
ใช่แล้วหนึ่งนะ
แต่มึงไม่มีโล่นี่
ตอนนี้กูเหลือเท่าไหร่ตอนนี้กูเหลือเท่าไหร่ กูมึงตีกูมาเท่าไหร่
อืม
ตีมึงมึงตีกูเข้าปะกูไล่กันไปใช่ไหม
อืม
ตอนแรกมึงตี monster กูอ่าแล้วมึงก็แล้วกูไล่กันโอเคงั้นไม่โดนเหลือสิบ
สองคี
แปด
เข้าสู่โซ เจแล็กเซียน เอาโซมึงออกไปใบหนึ่งดิ เกะกะความตายจริงๆจบเถอะ
รอว่าทำเชี่ยสองตัว charge and draw อ่ะมายืนเคียงข้างกัน หนึ่งขีด
Counter Attack
อ้า
จัดมาดิ
ตีไปเขาจะถึงกู ไม่ได้เว้ยแต่
Counter Attack มันไม่ได้
ตอนนี้รับบวกหนึ่งพัน ตอนนี้มีห้าพัน
ตัมโซ
ห้าพันเท่าไหร่ defense เท่าไหร่
สี่พัน
ตี
โอ้ยแท็กเฟสสัตว์
รอ
ช่วงเริ่มต้น attack phase
อืมเบิ่มเบิ่มมานะ
โล่นะตัวนะยี่สิบสองนาทีแล้วเร็วไอ้สัตว์
ชาร์จแอนโดร
ฉันจะปกป้องนายเองแอสเตอร์
จ่ายสองทำลายหนึ่งกะความสามารถของการเป็นนี้ได้จั่วหนึ่งใบ
ช่วงนี้คลิปก็คงไม่ได้ลงนะผมช่วงนี้ผม
ค้นหาหนึ่งใบ
พวกผมพวกผมมีสอบกันนะ ก็สอบกลางภาค
การสอบตามภาค
ก็คงไม่ได้จะลงคลิปเท่าไหร่
เบา
สอบเสร็จคนเทพก็จะไปอ่านอนิเมะโนเกลนะ
รู้ทันรู้ทัน
ความสามารถความสามารถของออคออคอซอสเข้าสู่โซล
ตอน ตอนนี้เขาเตะอนิเมะโนเกล
เมื่อเมื่อถูกเมื่อถูกทำลาย
มากจนซื้อมาเจ็ดเล่มเพื่ออ่านแล้วอนิเมะดูจบนะซื้อมาเจ็ดเล่มเพื่ออ่านแล้วก็ figure อีกนะผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากผมอะผมก็ติดเฟสเกินเกินไปแล้วผมผมติดเฟสจนจะซื้อโมเดลมาแล้วอะ
ไล่ เดวิลสติ๊กมา
โมเดลถามโมเดลของใครโมเดลของเซเบอร์นะผมก็รู้ๆกันอยู่นะ
ทำลาย สอง gauge จั่วหนึ่ง ซิมโฟนี
โอ้ย
จ่ายหนึ่ง จั่วสอง ว้าว จัดมาดิเบิ่มเบิ่มมานะมึงเหลืออะไร
กูเกี่ยวรถต้นแท็กซี่แล้วนะ
อืม
กูเหลือ กูเหลือแปด
ไอ้เหี้ยเอาจริงๆนะ ตาต่อไปมันก็ตีกูไม่เข้าแล้วเว้ย
เหลือแปดหรือกูเหลือหก
ดูไหนดินายให้กล้องดูได้ไง
ไม่ต้องหรอกสองขี้
ดูหน่อย
ได้
ดูหน่อย
เอิร์ธบาเรียเป็นเก้า
โอ้ยเหี้ย
กูไปเหอะรอ
ว่ามันน่าจะเกือบสามสิบแน่เลย
ไม่ช้าจะมูฟไหมล่ะ
ไม่โม้หรอก
จะมูฟแล้วนะ เข้าสู่ช่วงไทยเสร็จแล้วนะมูฟไม่ได้นะสามขี
สามขี้
เป็นเท่าไหร่ เป็นห้า
อืม
อืมแม่ง final phase จ่ายสาม gauge แสงสว่างที่ปกครองดวงดารา
ลด damage ละศูนย์
ลด damage เหลือศูนย์
จน ลดไม่ได้สัตว์
ไล่เฉียบแบงค์ที่บวกหนึ่ง
กูเหอะ
นะลด
ไล่
แสงสว่างที่ปกครอง
ได้ไหม ลดได้ป่าวะ
อ่านดิ ดวงดารา ที่คาดความชั่ว เพื่อเพื่อเหยโฉมความยุติธรรมของพวกเรา
ชายนิ่งเพนเชอร์
ชายนี้
อ้า
ชาย
พูด
นิ่งมาดิจ้า
พูดอะไรเยอะ
อ้า
มาได้ทันจังหวะไอ้เก่งทันจังหวะไอ้เก่ง
บูเบอรี่
โอเคสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยผมก็อยากทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ได้ ผมช่วงนี้ก็คงไม่ได้คงนี้เท่าไหร่เพราะ ตอนนี้ติด
See you again next day
ติดไอ้นี่นะผมนะก็ตอนนี้ก็ติดเฟซทุยติดสอบนะผมนะก็
อย่าลืมมาร้อนในล่ะ
เป็ดแน่
ติดเฟดแน่
ตอนนี้ติดสอบอยู่นะ
แอะ
มึง
อะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้จัดอะไรนะ
ไม่เชื่อหรอกว่าติดสอบอะ
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
โอเคงั้นก็
ยังไม่สอบเลยนะ แหมติดติดสอบติดเปรต
โอเคก็ มาแล้วบ๊ายบาย